ยินดีต้อนรับสู่ Path of Exile The Awakening ครับ วันนี้เราเอาใจผู้เล่นสายเวทมือใหม่ เพื่อให้ท่านสามารถฟาร์มได้ไว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสกิลที่มีชื่อว่า Magma Orb รวมทั้งบอสและแผนที่สำหรับฟาร์มใน Act ที่ หนึ่ง ครับสำหรับสกิลนี้นะครับเป็นสกิลสายไฟนะครับที่โจมตีเป็นวงกว้างนะครับการทำงานก็คือมันจะยิงลูกเพลิงออกไปครับและเมื่อมันระเบิดที่พื้นนะครับมันก็จะกระเด้งไปข้างหน้าแล้วก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งหมดเป็นสองครั้งครับ การควบคุมของมันเนี่ยก็คือการใช้เมาส์ควบคุมนะครับสามารถทำให้มันตกในระยะใกล้หรือว่าไกลก็ได้นะครับความเร็วเนี่ยก็จะออกมาได้พร้อมกันประมาณสองลูกเลยแต่ว่าน่าเสียดายที่ monster เนี่ยไม่สามารถโดนความเสียหายสองลูกพร้อมกันได้นะครับแหมไม่งั้นคงโหดน่าดูนะครับผม และเมื่อเราเปรียบเทียบกับ Fireball นะครับโดยคิดค่าความเร็วในการร่ายแล้วนะครับถือว่า ดี พี เอส หรือว่าความเสียหายต่อวินาทีในเลเวลต้นๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับข้อดีของ Magma Orb จริงๆก็คือว่ามันเหมาะกับการเคลียร์มอนเป็นกลุ่มได้ดีนะครับทำให้เราสามารถฟาร์มใน map ที่มีมอนเยอะๆเนี่ยได้ดีมากๆครับส่วน Fireball เนี่ยจะเหมาะกับ monster ตัวเดียวแล้วก็มีโอกาสสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจากการลุกไหม้ด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูบอสตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับบอสตัวนี้ก็คือบอสจากภารกิจกล่องยานั่นเองนะครับเป็นบอสที่ผู้เล่นมือใหม่หลายๆคนนะครับอาจจะต้องกลัวนะครับเพราะว่า มันทำ damage เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วก็ในตอนแรกๆเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับผมวิธีก็คือแค่ให้เราจัดการ monster รอบๆนะครับแล้วก็เข้าไปสู้กับมันตัวๆในระยะใกล้นะครับ แล้วมันก็จะไม่ใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ระยะไกลเนี่ยมันก็จะใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการมันได้อย่างไม่ยากครับผม หลังจากนั้นกลับมาที่เมืองนะครับนำกล่องยามามอบให้กับเนซ่า เอ็น พี ซี สาวสวยนะครับแล้วก็เลือกของรางวัลที่ท่านต้องการนะครับผมแนะนำให้เลือกขวดวิ่งเร็วนะครับเพราะว่ามันจะช่วยท่านวิ่งฟาร์มได้เร็วแล้วก็วิ่งหนีได้ไวด้วยนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเรามาต่อกันที่แผนที่ที่มีชื่อว่า Mud Flat เพื่อทำลายไข่ทั้งสามฟอง เก็บของในไข่มานะครับไม่ต้องสนใจ monster ใน map นี้มากเท่าไหร่เพราะว่า เราจะไปฟาร์มในอีกที่หนึ่งครับที่มีชื่อว่า The Ledge ครับ เนื่องจากว่ามันฟาร์มได้เร็วแล้วก็เดินได้ง่ายด้วยนะครับส่วนบอสที่หน้าตาคล้ายๆไดโนเสาร์เนี่ยนะครับมันอาจจะโจมตีเราแรงสักหน่อยนะครับแต่สำหรับสายเวทของเราก็ถือว่าไม่ใช่เป็นปัญหาครับผมเพราะว่าเราสามารถวิ่งหนีแล้วก็โจมตีแล้วก็วิ่งแล้วก็โจมตีแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับสายธนูก็เช่นกันนะครับผมสำหรับสาย melee ก็ระวังสักหน่อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาของที่ได้จากไข่ทั้งสามฟองนะครับไปแปะที่กำแพงก็ถือว่าเป็นอัน จบ quest นี้นะครับเราก็จะสามารถไปต่อได้ครับ เอาละครับสำหรับโซนถัดมานะครับก็คือโซนถ้ำนะครับหรือว่า Submerged Passage นั่นเองนะครับ เมื่อเราลงมาในถ้ำนี้นะครับจะมีทางที่สามารถลงไปที่ Flooded Depths เพื่อทำ quest ตัวเลือกได้นะครับแต่ว่าบอสใน map นี้เนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญสักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดการกับมันได้นะครับจะได้ Book of Skill มานะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้แต้มมาอัพ skill ฟรีหนึ่งแต้มซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยครับผม เอาละครับ ในที่สุดก็คือเราจะหาทางออกจาก Submerged Passage มาที่ทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น map ที่มีชื่อว่า The Ledge ครับ map นี้นะครับจะมี monster เยอะมากๆ แล้วก็สามารถเดินได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นทางเดินยาวๆ ไม่มีทางซับซ้อนใดๆนะครับ เทคนิคการฟาร์มก็คือให้คุณออกมาที่อีก map หนึ่งนะครับ กด Control ค้างไว้นะครับ คลิกที่ The Ledge แล้วก็เลือกใหม่เพื่อเป็นการ reset map นั่นเองนะครับ เท่านี้ก็สามารถฟาร์มได้อีกครั้งครับผม แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Magma Orb แผนที่แล้วก็บอสใน Act หนึ่งครับ คราวหน้าเนี่ยเราจะไปสังหารบอสในคุกใต้ดิน แล้วก็รวมทั้งสกิลใหม่ๆที่เราจะมาแนะนำกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอให้สนุกกับเกม Path of Exile และพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ